สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทรูวิชั่น พาท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก2ครับหรือว่าเมืองไทยลีกนะครับ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดตราดครับ ในการพบกันระหว่างตราด FC นะครับรับการมาเยือนของบางกอก FC ครับมีคุณวาทิตรีคุดพันธ์และผมกระเกียรติแก้ววิมล รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมการแข่งขันในแมตช์นี้ครับ
เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับ ตราดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นครับบุกจากซ้ายไปขวามาถึงศาสตร์ยาวเลยครับมา เปิดขึ้นมาเอ้าหลุดเลยครับแล้วเปโตวิชเกี่ยวได้เปโตวิชดึงเข้าขวาเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหติดเซฟทศพรครับ โอ้โหจริงๆอ่ะคือจังหวะแรกเหมือนแกติด กัก
โอ้บอลยาวลึกมาถึงเพชโควิชแล้วดูครับแตะ ล็อกข้อขวา2ทีแล้วซัดขวาตรงนี้โอ้โห
ชะปุย ชาริวชะปุยขวาโอ้โหจังหวะที่ยิง เจอเจนพบเข้ามาบล็อกครับ
ก็ยังเล่นกันแบบระมัดระวังครับในช่วงต้นเกม จากครับจังหวะนี้ บอลของบางกอก แถว2โคจิมะครับ ยิงลูกนี้ก็ ไม่เข้ากรอบครับ โอ้ดูจังหวะที่ กลายว่าสกัดมาเข้าทางพอดีครับของวันชาติครับ
มาภาสกรครับ ภาสกรคืนกลับมาที่พรปรีชา ซ้ายเปิดมาเสาสองแล้วโคกย้อนกลับมาโอ้โหแล้วชาร์จลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับ โตโต้ครับโอ้โหต้องชมจังหวะโคกตั้งย้อนกลับมาครับ โอกาสน่าจะครั้งแรกของโตโต้ครับ
ภาสกรไปต่อไม่ได้คือกลับมาที่พรปรีชาซ้ายเปิดลึกแล้วดูจังหวะที่มงชงโอ้โห มาต้องชมเลยครับจังหวะที่ตั้งมาให้ของทางยุนแจนำครับ โอ้ต้องบอกว่าจังหวะที่ชงมาตรงนี้เนี่ยตัวนี่กระเด็นออกไปนอกสนามเลยนะครับแต่ว่าชงมาตรงกลางแล้วก็เป็นโตโต้ครับที่ชาร์จบอลเข้าไป เรียกว่า ผู้เล่นของบางกอกเนี่ยในกรอบเขตโทษในยืนกัน4คนครับเอาไม่อยู่เลยครับ
เปโตวิชเลี้ยงจี้นะครับเปโตวิชขวาแล้วยิงเสาแรก
มีโอกาสได้ยิงครับแต่ว่าลูกนี้เบาไปหน่อยนะครับไปตรงตัวของ ลากเข้าไปบริเวณ
แก้ได้ดีด้วยครับโอ้โหเจอเลาะข้อเท้า ข้ามขวาไปครับมาแล้วครับ ขึ้นมาเติมครับภัทรพลแล้วโซ่โหยิงหักข้อด้วยซ้ายมันเบาครับ
จังหวะยิงด้วยสายตรงนี้ก็เข้ากรอบนะครับแต่ว่า รับสบายครับทศพร
สุพจน์ แล้วได้สัดไกลลูกนี้ ไม่เข้ากรอบครับธนวัฒน์
มาลูกนี้ก็มีโอกาสได้จบเลยครับ สุพจน์ไหลมาให้ครับว่า จับสายเลย
อ้าวแล้วโอ้โห ไปคืนเบาครับแล้วครับแล้วภาสกรตัดได้ภาสกรจะให้เอ้าถึงด้วยครับโตโต้แล้วโตโต้ได้ดวลแล้วครับโตโต้ยิงเสาแรกโอ้โห โอ้โหโอกาสทองครับคือมีเพื่อนวิ่งประคองด้านหลังมาแต่ ให้ขึ้นหน้ามาครับ แล้วยังพามาได้ครับวิเชียอาแล้วครับแล้วมีเพื่อนรออยู่ข้างในวิเชียซ้ายปั่นมาด้วยชาร์จจอดจ่อเรียบร้อยเลยครับอาแล้วครับบางกอกตีเสมอครับเปโตรวิช
โอ้โหจังหวะนี้ยืนถูกที่ถูกเวลาครับชาร์จจ่อเข้าไปครับดูครับตัวต่อตัวโอ้โหผ่านมาดื้อๆครับ มาแล้วดูจังหวะที่กระชากเข้าไปในกรอบเขตโทษไหลมาตัวนี้ จังหวะชาร์จด้วยซ้ายของเปโตรวิชครับประตูแรกของเขาครับกับบางกอกเอฟซีนะครับ เปโตรวิชครับ ถือว่าจังหวะนี้เขาฮอตสวยเลยครับ
ตัดเข้าในมา เอาลื่นครับ แล้วยิงมา ไปเข้ากรอบครับสกุลชัย
ต้อง จากสบาย
เอา แล้วโอ้โห 2-1 เลยครับ โอ้โหวิเชียฉกฉวยโอกาสจังหวะนี้ครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นจังหวะให้บอลของตราด
โอ้โหนาที45ครับ
ก็ เป็นจังหวะล้ำหน้านะครับ เนี่ย
เนี่ยครับ คืนโอ
อ๋อ้
ย มาจังหวะจ่ายของอนุศักดิ์
โอ้โห แต่ผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับตราดครับ ตามหลังบางกอก FC อยู่1-2
ครับก็เป็น
แล้ว จังหวะนี้มา เข้าข้างครับ <laughs> วิเชีย
จังหวะที่ชับปุยก็เปิดมาให้กับวิเชียโอ้โห
ถ่ายออกซ้ายมาครับณัฐวัฒน์ <coughs> ยิงลูกเดียวหูไม่มีกระชอกครับแม่โตโต้จะตามไปซ้ำ
จังหวะที่ปั๊มบอลเสร็จนี่ แล้วไหลออกมาซ้ายที่ณัฐวัฒน์เลยครับ
เอโตวิชซัดด้วยขวาตรงตัว
มาคราวนี้นี่มีโอกาสได้จบ โค้ชสุภชัยศรีราชัยนะครับมี อภิสิทธิ์อิมัมไพนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนครับ
เอาแต่พลิกเอาจังหวะนี้โอ้โหแล้วจุดโทษเลยครับ โอ้โหจังหวะไปเสียเหลี่ยมครับแม่ศักดา ดูครับจังหวะภาสกรพลิกโอ้โหแล้วเนี่ยครับดึงจังหวะครับน่าคือศักดาคิดว่า ภาสกรจะเล่นจังหวะแรกดูครับ พอเขาพลิกได้เนี่ยจังหวะนี้คิดว่าจะเล่นครับโอ้โหแต่กลายเป็นแตะหนีแล้วก็ชัดเจนครับ ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแล้วก็ตีเสมอเป็น2-2ครับนาทีที่60
บอกว่า กลับมาสู่เกมได้ครับเสมอกัน 2-2 ครับนาที 60 เป็นจุดโทษนะครับภาสกร ตรงนี้ยิงนิ่งทีเดียวครับมองขวาแล้วก็ ยิงไปตรงๆเลยครับถือว่าใจเย็นนะครับ
อะไรครับไปแล้วหักข้อมาลูกนี้มีตัวเสริมมาจับแล้วซ้ายปั่นโอ้โหไม่เข้ากรอบครับตราด
โอ้โห แล้วทะลุตามช่องมาโตโต้ปาดเข้าไปตรงกลางหลุดไปถึงสกุลชัยจับหนึ่งทีแล้วปั่นโอ้โห
เอาละครับแล้วโตโต้ ยังไปต่อ โตโต้ขวาหักคอด้วยอุ้ยปัดได้ครับเกือบไป
นี่เอาไม่อยู่จริงๆครับคือพยายามเตะแล้วนะครับทางซอมินตุนครับ โอ้แต่ว่าเอาไม่อยู่แล้วสุดท้ายโดนยิงด้วยแต่ว่าโอ้โห
มาแล้วครับบอลมาอยู่ที่ อมรเทพสายแล้วยิงเลยก็อุ้ยรับกระชอกซ้ำเรียบร้อยเลยครับโอ้โหวิชยะ ขึ้นนำ 3-2 ครับบางกอก
ติชไหลออกมาด้านขวาครับ จังหวะที่กระชากมาของอมรเทพแล้วยิงลูกนี้ปัดแล้วโอ้โหจิ้มเร็วมากครับลูกซ้ำของวิชยะ จังหวะที่ฝนตกด้วยครับ มีความลื่นอยู่ด้วยนะครับ จังหวะยิงบอลเรียตรงนี้ดู พยายามกระโดดขึ้นมารับต้องดูว่าเวลาที่เหลือจากนี้เนี่ยจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่า
คือแต่เมื่อสักครู่นี้พี่รักชัยก็ไปหยุดแล้วก็ไปหยุดเล่นเฉยเลยครับ แล้วก็มอนเทพแล้วมีตัวเติมมาอีกให้ออกสายสวยมากหลุดมาในเขตโทษแล้วยิงลูกเดียวโอ้ฝังเลยครับ แฮตทริกของวิชยาครับโอ้โห
เอาจนได้ครับนาทีที่86ครับ3นี่กลายว่า สมาธิหลุดถึงลูกที่4ครับดูครับจับซ้ายแล้วยิงหักข้อโอ้โห มาบอลเสียบเข้าไปเลยครับจังหวะ จ่ายลูกนี้ก็ต้องให้เครดิตทางพดุงศักดิ์ด้วยนะครับจ่ายสวยครับจ่ายไหลไปจับ ขอปีชายยิงอู้ลูกนี้ชนคานครับมา โอ้โห ยังไม่ได้ประตูที่3ครับตราด
ตัวฟรีคิกครับ ป่องตั้งลงเลยแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับตราดครับเปิดบ้านแพ้กับบางกอก FC ไป2-4ครับ